สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันเซกินิตยานิวงศากับรายการ Living in Hua Hin ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด ในทำเล Huahin Cha-am Khao tao และปราณบุรี เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โครงการ นิลยาค่ะคุณผู้ชม โครงการบ้านนิลยานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอปราณบุรีค่ะ ทางไปปากน้ำปานค่ะคุณผู้ชม โครงการบ้านจะสวยแค่ไหน ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมบ้านที่เราอยู่ณตอนนี้คือบ้านแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่นะคะอยู่ที่ 68 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในนะคะ อยู่ที่ 100 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเข้ามาในบ้านนะคะ จะสังเกตเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับบริเวณพื้นที่หน้าบ้านมากเลยนะคะ ซึ่งเขาเว้นไว้ตรงนี้เนี่ยมีหน้ากว้างถึง 7 เมตรด้วยกันค่ะทำให้คุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะทำสวนหน้าบ้านก็ได้ หรือว่าจอดรถเนี่ยบริเวณด้านนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่ามุมจอดรถเนี่ยเขาเผื่อให้เป็นบริเวณตรงนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะจอดรถได้ตรงนี้ แล้วก็ดูด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ข้างบ้านที่เหลือไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะดูสิคะ ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะทำพื้นที่เป็นอเนกประสงค์บริเวณด้านข้างบ้านด้านนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมในบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก่อนเข้าก็จะมีพนักหน้าบ้านนะคะบันไดอยู่ 3 ขั้น ถ้าเป็น standard นะคะคุณผู้ชมด้านนี้นะคะ จะมีบริเวณที่สามารถนั่งหน้าบ้านได้ค่ะ วัสดุประตูที่เขาให้มานะคะคุณผู้ชมประตูอลูมิเนียมอบขาวค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นี่นะคะ ถ้าเปิดก็คือกว้างอย่างนี้แล้วก็เชื่อมต่อถึงกันเลยนะคะ เข้ามาภายในบ้านก็จะเจอพื้นที่บริเวณห้องรับแขกเลย บอกก่อนเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ดินหน้ากว้างอยู่ที่ 15 เมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 17.5 เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่บริเวณห้องรับแขกตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ 3.5 แล้วก็ลึกถึง 8.5 เมตรเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะออกแบบเป็นพื้นที่รับแขกได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งด้านหลังก็สามารถเป็นพื้นที่โต๊ะทานข้าวได้เลยค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้เลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนบริเวณด้านหน้านะคะ ประตูค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ นี่นะคะ แล้วก็พอเข้ามาภายในห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างให้ 2 ด้านนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างของห้องเนี่ยอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรเลยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบ้านที่เขาให้มาเนี่ยเป็นบ้านแบบบ้านเปล่าค่ะ ดังนั้นการตกแต่งก็คือแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ แต่ส่วนที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีมุ้งลวดค่ะคุณผู้ชม ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ให้ 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชมมุมด้านนี้ต่อเลยนะคะ นี่ เนื่องจากห้องนี้เป็นแบบ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะดังนั้นห้องน้ำเนี่ยก็เลยใช้ร่วมกับห้องน้ำแขกด้วยค่ะตรงนี้นะคะจะมี step ธรณีค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะคุณผู้ชมประมาณเกือบ5เซนได้ค่ะฟังก์ชันด้านในนะคะก็คือจะเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เขาให้เป็นฝักบัวมาบริเวณนี้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำได้2แบบนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อกั้นบริเวณนี้หรือว่าจะเป็นประตูบานสไลด์ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมไปชมห้องถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่ด้านนี้ต่อเลยค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าแบบ3ห้องนอนเนี่ยบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะ จากห้องครัวจะเป็นพื้นที่ห้องนอนแทนนะคะเนื่องจากว่า layout ภายในของแบบ2แล้วก็3ห้องนอนเนี่ยจะคล้ายกันเลยต่างกันแค่ฟังก์ชันการจัดนะคะที่ยกห้องนอนเนี่ยมาเป็นห้องครัวบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชม ห้องครัวที่เขาจัดก็คือนี่ standard เลยนะคะคุณผู้ชมคือเป็นครัวรูปตัว L ให้นะคะแล้วก็มีกระจกรับแสง2ด้านนะคะ2ฝั่งด้านนี้เลยนะคะแล้วก็มี sink ค่ะให้แบบ1หลุมด้านนี้นะคะ โหยไม่อยากจะบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าพื้นที่บริเวณหลังบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมพื้นที่บริเวณหลังบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พื้นที่บริเวณหลังบ้านนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากบ้านเนี่ยค่อนข้างที่ยกตัวสูงขึ้นมานะคะคุณผู้ชมสังเกตได้เลยค่ะดูดิคะ ยกตัวสูงขึ้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมบริเวณนี้นะคะก็เป็นลานซักล้างอีกบริเวณหนึ่งที่เขาเว้นไว้ให้นะคะแล้วก็บริเวณพื้นที่ตั้งแต่รั้วนะคะจนถึงตัวบ้านเนี่ยระยะอยู่ที่ประมาณเกือบ3 เมตรเลยค่ะคุณผู้ชมบริเวณนี้นะคะที่เขาวางทิ้งไว้ก็คือพื้นที่ที่จะสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะหรือว่าตากผ้าหลังบ้านเลยก็ว่าได้นะคะบริเวณนี้แล้วก็ปั๊มน้ำก็อยู่ที่หลังบ้านเลยค่ะคุณผู้ชมไปชมในตัวบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ถ้าแบบ3ห้องนอนนะคะจุดต่างอีกบริเวณหนึ่งก็คือพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่แบบ3ห้องนอนนะคะบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาจะให้กว้างไปอีก1เมตรนะคะเพื่อเขาจัดพื้นที่ฟังก์ชันตรงนี้เป็นครัวค่ะแต่ก็คือเป็นครัวสไตล์ที่มีหน้าต่างเปิดถึงกันกับบริเวณส่วนห้องรับแขกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมห้อง Master Bedroom กันต่อนะคะด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ว้าว ห้อง Master Bedroom ค่อนข้างที่จะกว้างเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะไซส์ห้องนี้นะคะกว้างอยู่ที่ 3.5 คูณ 4.5 เมตรเลยค่ะดังนั้นฟังก์ชันการจัดนะคะห้องดูสิคะ พื้นที่กว้างมากเหลือเฟือเลยค่ะแล้วก็กระจก ตรงนี้นะคะรับแสงเขาให้มา2ช่องค่ะคุณผู้ชมบริเวณนี้ อีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้ที่อยากนำเสนอเลยนะคะคุณผู้ชมคือโครงสร้างของบ้านหลังนี้ค่ะจะใช้อิฐแดงทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมในการก่อสร้างบ้านนะคะส่วนหลังคาก็คือจะเป็น CPAC โมเนียค่ะในส่วนของกระเบื้องที่ปูตลอดบ้านเลยนะคะก็คือจะเป็นโทนสีเทาๆอ่อนแบบนี้นะคะขนาดไซส์60 x 60 เซนติเมตรค่ะคุณผู้ชมนี่ดีไซน์ของแบบ2และ3ห้องนอนเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะคะจะต่างกันเฉพาะในส่วนของที่ฟังก์ชันของครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ้านะคะที่เขาออกแบบมาแบบสวยโอโถงแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมให้พัดลมตัวนี้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่าโครงการนี้นะคะ น้อยมากที่ลูกค้าจะเปลี่ยนแบบบ้านภายในนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ภายในเนี่ยการออกแบบค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมจากคนพื้นที่นี้มากเลยค่ะ จากกระแสตอบรับนะคะ โครงการบ้านนิลยาได้รับความนิยมจากลูกค้าในพื้นที่บริเวณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เฟสนี้นะคะเป็นเฟสที่ 3 แต่ต้องกระซิบบอกเลยว่าเขามีเฟสที่ 4 แล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเฟสที่ 4 นะคะอยู่ตรงข้ามกับเฟสที่ 3 นี่เองค่ะคุณผู้ชม จะก่อสร้างเร็วๆนี้แหละค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการบ้านนิลยาที่เราได้พามารีวิวกันในวันนี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากให้เราไปรีวิวโครงการไหน ในทำเล Huahin Cha-am Khao tao และปราณบุรี ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook Living in Hua Hin ค่ะสำหรับวันนี้เซกินิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ